นี่คือหอยที่เราไปหามาเช้านะคะเนี่ย เดี๋ยวเราจะล้างหอยก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปต้ม ค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ วันนี้วันเสาร์นะคะ มาดามก็จะ ทำ ขนมจีนกินนะคะ เมื่อเช้าไปงมหอยมาแล้ว เดี๋ยววันนี้มาดามจะ ทำขนมจีนนะคะ แต่วันนี้จะลอง ทดลองทำสูตรใหม่นะคะ เอาแป้ง ข้าวเจ้า แป้งมันนะคะ วันนี้มาดามจะลองใส่แป้งมันให้เยอะหน่อย จะลองทำแบบที่เมืองไทยนะคะ ว่ามันจะเป็นแบบไหน ก็ใส่ แป้งมันไป120นะคะ แล้วก็แป้งสาลีอีก60มาดามก็ไม่รู้นะคะว่า ทำสูตรนี้แล้วมันจะกินได้ไม่ได้หรือว่ามันจะ เป็นแบบไหนนะคะ มาดามจะใส่น้ำอยู่ที่200นะคะ มาดามจะใส่เกลือไปหน่อยหนึ่งนะคะ แล้วก็ ใส่น้ำร้อนลงไป ยืนไม่ถนัดเลยค่ะเพราะว่า อันนี้60 ml มาดามใส่ไปนิดเดียวนะคะ ไปต้มน้ำนะคะ เส้นยาวเหยียดเลย ไม่มีขาดนะคะ นี่ อันนี้คือผงกะหรี่นะคะ เราจะใส่ไป2ช้อน เราก็จะใส่ ไก่ลงไปนะคะ อันนี้เราจะใส่ ปลาทูน่านะคะ แล้วเราก็จะใส่ กะทิครีมไป ใส่หมดป๋องเลย แล้วก็ ใส่เกลือไปนะคะเนี่ย มาดามก็ตวงไม่เป็นอ่ะใช้มือเป็นแต่ตวงไม่ ใส่น้ำตาลไปเลยนะคะ อีกครึ่งช้อนชานะคะ ปิดให้มันเดือดนะคะ หอมมาก <coughs> ใส่น้ำตาลไปก่อนนะคะ2ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่น้ำปลา1ช้อน จีนนะคะ ที่เราทำไว้ อันนี้ก็ของคุณผู้ชายเขาค่ะ ใส่เนื้อไก่ด้วยแล้วก็ทูน่ากระป๋องด้วยนะคะ อร่อยนะคะ ถ้าใครไม่มีพริกแกงลองสูตรนี้นะคะ จะเอาเผ็ดขนาดไหนก็ได้ โอเคค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ